ไข้นะเวลามีอาการปวดไหล่แล้วเวลาหมุนไหล่แล้วมันชอบดัง สะดุดดังคลิกคลิกคลิกเนี่ยสาเหตุอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นไปได้เนี่ยสำหรับคนไข้ที่มีอาการปวดนะก็คือว่าอันที่หนึ่งก็คือเอ็นมันบวมครับพอเอ็นบวมเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเคลื่อนไหวมันไปสะดุดกับไอ้กระดูกที่เวลากระดูกมาจะมีกระดูกแบบนี้เอ็นพอเอ็นบวมขึ้นมาเวลาเคลื่อนไหวเอ็นจะไปเสียดสีทำให้มีเสียงดังคลิกเดี๋ยวลองดูเคสนี้ชัดเจนอันนี้เราตรวจอัลตราซาวด์นะที่ไหล่ นี่คือเส้นเอ็น อันนี้คือกระดูก อันนี้คือเส้นเอ็นนี่กล้ามเนื้อนะ เนี่ย อันนี้ถ้าเกิดเอ็นอันนี้เอ็นดีมันจะไซส์ประมาณขนาดนี้ ขนาดจะประมาณขนาดนี้ ถ้าผิดปกติมันจะบวม อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มบวมมาแล้วเห็นไหมเนี่ยเอ็นมันเริ่มบวมมา เนี่ยเห็นไหมเห็นตรงนี้มันบวมเยอะเลย แล้วดำๆเนี่ยเป็นน้ำดำๆข้างบนเป็นน้ำแล้วมีรอยฉีกขาดนิดนึงนะ เนี่ย เวลามันดัง เนี่ยดังคึกเนี่ยตรงนี้ดังคึกเนี่ย เห็นไหมมันเคลื่อนมาไง ไอ้ที่มันบวมๆเนี่ยมันหดมานี่แล้วพอขยับมาปุ๊บดังคึกตรงนี้ได้ยินไหม ตรงนี้ดังคึกเนี่ยตรงนี้เห็นไหมพอเอ็นเวลามันเคลื่อนไหวของเอ็นไงเนี่ยเอ็นอยู่เอ็นปกติมันจะขนาดประมาณขนาดนี้นะแล้วพอเราบิดขึ้นมาเห็นไหม บิดมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้เอ็นมันบวมขึ้นมาเห็นไหมบวมขึ้นมาเลยแล้วเสร็จแล้วมันก็สะดุดดังคึกเนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เลยที่ดังคึกเนี่ย เอาอันนี้เอ็นมันบวมเยอะเลยนะเนี่ยมันเลยทำให้เจ็บเนี่ยตรงนี้เป็นน้ำที่มีอักเสบตรงนี้นะโทษทีนะ เนี่ยตรงนี้เป็นน้ำที่มีการอักเสบนะ แต่ว่ามีการฉีกขาดของเส้นเอ็นนิดนึงเนาะ นั้นพอฉีกขาดปุ๊บมันเลยทำให้หนึ่งก็คือคนไข้เวลาปวดไหล่คนไข้ปวดไหล่เนี่ยนอกจากจะปวดด้านหน้าแล้วลงมาตรงนี้แล้วเนี่ยคนไข้ก็อาจจะยังปวดด้านหลัง แล้วก็ร้าวมาตรงสะบักตรงนี้แล้วบางทีมันจะปวดลงรักแร้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะฉีดยาให้ก่อนนะ แล้วก็จัดยาให้กินก่อนนะครับเนาะ